สวัสดีครับผมบอยครับเป็นเซลล์ที่ฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับวันนี้นะครับบอยนำรถยนต์ เอ่อ Next Gen Everest นะครับเป็นตัวท็อปสุดนะครับเครื่องสี่ล้อนะ มารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับคันนี้นะครับต้องบอกว่าเอ่อ เป็น ตัวท็อปสีขาวนะครับสีขาวมุกนะแล้วก็เบาะสีพาลีนแล้วก็มีกันแคร้งด้วยนะครับก็เดี๋ยวบอยพาไปชมนะครับว่ารถมีออปชั่นอะไรบ้างนะครับตัว ราคารถนะครับคันนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับแล้วก็สีขาวมุกเพิ่ม หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับแล้วก็จะมีเบาะพาลีนอีกเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทแล้วก็ตัวกันแคร้ง ห้าพัน บาทนะครับเรียกว่าท็อปสุดในรุ่นเลยนะครับเป็นตัวหายากสุดๆนะครับแต่ว่าบอยก็หาส่งมอบลูกค้าได้นะครับ อ่าเดี๋ยวบอยพาไปชมนะครับว่าคันนี้มีสเปคอะไรบ้างนะครับแล้วก็ สมกับการรอคอยหรือเปล่านะครับ ครับผมและอย่างที่บอยแจ้งมานะครับคันนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับเป็นไบเทอร์โบนะครับให้กำลังแรงม้าอยู่ที่สองร้อยสิบแรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ห้าร้อยนิวตันเมตรนะครับ อ่าตัวนี้เรียกว่าท็อปสุดๆเลยนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าออปชันของรถนั้นมีอะไรบ้างนะครับก็เริ่มจากตัวของด้านหน้าเนี่ยตัวท็อปของ Next Gen นะครับก็จะได้ในส่วนของ ไฟหน้า Matrix แอล อี ดี นะครับก็ จะเป็นสองชั้นแบบนี้เลยนะครับตัวไฟหน้าเนี่ยต้องบอกว่ามีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับแล้วก็ตัว ช่วยปรับ มุมลำแสงนะครับ อัจฉริยะให้ด้วยนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีไฟวิ่งกลางวันนะครับสีขาวตัว C แบบนี้เลยนะครับอ่าแล้วก็ตัวไฟเนี่ยจะมีไฟเล็กๆนะครับตรงนี้นะครับช่วยในเรื่องของเวลาที่เราหักพวงมาลัยนะครับไปฝั่งไหนเนี่ยไฟตรงนี้จะติดเพิ่มขึ้นมานะครับช่วยในเรื่องของ การส่องสว่างนะครับให้กับรถของเรานะครับตัวของสีขาวคันนี้นะครับตัวท็อปเนี่ยไทเทเนียมพลัสนะครับตัวนี้จะเป็น กระจังหน้าหรือว่าตัวกรอบไฟตัดหมอกเนี่ยจะเป็นโครเมียมนะครับแล้วก็ช่องตรงกลางนะครับตัวรังผึ้งเนี่ยจะเป็นสีเทากราไฟต์นะครับในส่วนของด้านล่างเนี่ยก็จะมี ตัวของชายที่ทำเป็นสีบรอนซ์นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับก็ยังมีในส่วนของกล้องหน้านะครับมาให้แล้วก็ เซ็นเซอร์หกจุดนะครับ แล้วก็หูลากซ้ายขวาสองฝั่งนะตัวนี้นะครับก็จะมีระบบช่วยจอดอัจฉริยะ สองจุดศูนย์ ด้วยนะครับก็เพิ่มเข้ามานะครับตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของจอดเทียบด้านข้างนะครับแล้วก็จอดเข้าซองแล้วก็ออกจาก ช่องจอดนะครับเทียบข้างนั่นเองนะครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับตัว ล้อแม็กนะครับก็จะเป็นล้อแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับที่มาจากโรงงานนะครับก็เป็น สี บอลนะครับสีสีสีบอลตัดกับสีเทานะครับผม สียางนะครับก็อยู่ที่ สองห้าห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวของ รถเนี่ยตรงกระจกมองข้างกับตัวแก้มเนี่ยจะเป็นมีตัดโครเมียมด้วยนะครับแล้วก็กล้องนะครับ ด้านข้างนะ จะเป็นตัวมีโครเมียมนะครับแล้วก็จะมีกล้องด้านข้างนะครับให้นะครับแล้วก็ตรงกระจกเนี่ยจะมีตัวเตือน รถ ที่มุมอับนะครับที่มาในมุมอับนะครับจะมีติดมาด้วยนะครับสำหรับรุ่นท็อปนะครับแล้วก็ตัวของคิ้วนะครับแล้วก็ตัวมือเปิดนะครับจะเป็นโครเมียมนะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์นะครับไทเทเนียมนะครับอยู่ด้านล่างนะครับ เป็นเพจโครเมียมเหมือนกันนะครับด้านบนมีหลังคาสีบอลนะครับ แล้วก็ตัวของ กระจกนะครับเวลาเราเปิด ประตูเนี่ยจะมีไฟนะครับส่องสว่างส่องสว่างด้านข้างด้วยนะครับแบบนี้เลยนะครับอ่า แล้วก็ตัว เบาะนะครับตัวนี้นะครับอย่างที่บอกครับเป็นสีพาลีนนะพร้อมกับตัวเบาะจะเป็นไฟฟ้านะครับปรับได้แปดทิศทางนะครับ ตัวรถเอเวอเรสต์นะครับตัวนี้นะครับจะมีไฟ ambient ให้ด้วยนะครับคือไฟสีฟ้าแบบนี้เลยนะครับอาจจะเป็นเส้นวิ่งยาวแบบนี้นะครับตัวนี้ก็ ไม่สามารถเปลี่ยนสีได้นะแต่ปรับแสงสว่างได้นะครับตัว รถก็จะมีช่องเก็บของนะครับสองชั้นนะครับที่เราเคยรีวิวไปนะครับ แล้วก็จะมีที่วางแก้วด้วยนะครับ ด้านท้ายนะครับผม ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี Signature นะครับก็สวยงามแบบนี้นะครับ มีกล้องด้านหลังให้นะครับพร้อมเซ็นเซอร์กะระยะหกจุดนะครับผม ไฟตัดหมอกด้านท้ายนะครับฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้านะตัวนี้นะครับ ก็แค่สัมผัสปุ่มตรงนี้ขึ้นไปนะครับแล้วก็ตัวฝาท้ายก็ จะเปิดออกมาแบบนี้เลยนะครับ ตัวของ เบาะแถวสามนะครับเบาะแถวสามก็จะเป็น พับไฟฟ้านะครับ นะครับกดซ้ายขวา นะครับก็จะพับลงไปแบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็ตัวปิดเราสามารถที่จะปิดจาก กดปุ่มหรือว่าปิดจากด้านในหรือว่าปิดจากรีโมทได้เลยนะครับก็จะมีสัญลักษณ์สี่คูณสี่นะครับให้ด้วยนะครับตรงนี้ อ่าเดี๋ยวเรามาดูตรง ภายใน รถกันนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับติดฟิล์มเซรามิกให้นะครับเป็นหกสิบรอบคันนะครับ ตัว เอ่อ ตรงกลางเนี่ยจะมีในส่วนของปรับพัดลมแอร์นะครับแล้วก็ไฟนะครับตัวไฟ สองร้อยสามสิบโวลต์นะครับ อ่าแล้วก็จะมีในส่วนของช่องเสียบ ยู เอส บี Type A Type C ให้ด้วยนะครับก็เรียกว่าอ่า เรียกว่าอเนกประสงค์ครบเลยนะครับทั้งชุดไฟชุดต่อ ยู เอส บี นะครับ เบาะแถวสองก็พับปรับพับเลื่อนได้นะครับ อ่าเดี๋ยวบอยพามาชม ในส่วนของฝั่งคนขับกันนิดนึงนะครับ ตัวไฟหน้าอย่างที่บอกนะครับ ปรับอัตโนมัตินะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ push start นะครับ ที่วางแก้วจอนะครับ หลังพวงมาลัยเนี่ยขนาด สิบสองจุดสี่ นะครับ แล้วก็ ตัวจอกลางก็ประมาณ สิบสอง นิ้วนะครับ จะมีแอร์แยกซ้ายขวาด้วยนะครับ แล้วก็ เกียร์เป็นเกียร์ e-shifter นะครับ ก็คือเกียร์ไฟฟ้านะครับ แล้วก็ปุ่ม ปรับการขับขี่นะครับ สอง เอช สี่ เอช เนี่ย ปรับจากกดปุ่มได้เลย จะมีโหมดการขับขี่ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้เวลาปรับปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีโหมดให้เลือกนะครับ ถึง หกโหมดเลยทีเดียวนะครับ นะครับ จะมีโหมดให้เลือกนะครับ หก โหมด การขับขี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวบอยให้ดูกล้องตรงกลางนะครับ เวลากดใช้งานเนี่ย ตัวกล้องเนี่ย จะเรียกว่า ชัดมากๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมี ในส่วนของดิสล็อกนะครับ ไฟฟ้าด้านหลังนะครับ ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ระบบลงทางลาดชันนะครับ เราเรียกว่ามีให้ครบเลยนะครับ ตัวระบบความปลอดภัยเนี่ยต้องบอกว่า ครบมากๆนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็น แอร์แบ็กคู่หน้านะครับ เจ็ดใบนะครับ ด้านข้าง ม่านถุงลมนิรภัยนะครับ แล้วก็ถุงลมที่หัวเข่าโทรฉุกเฉินนะครับ มีให้นะครับ สัญญาณกะระยะก็คือสัญญาณเซนเซอร์นะครับ หน้าหลังนะครับ เอ บี เอส อี บี ดี นะครับ อี เอส พี ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนะครับ ระบบออกตัวตรงทางลาดชันนะครับ แล้วก็ เบรกมือไฟฟ้านะครับ เปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะนะครับ กล้องมอง รอบคันสามร้อยหกสิบองศานะครับ ช่วยจอดนะครับ ที่บอยแจ้งไปนะครับ เตือนลมยางนะครับ แล้วก็ cruise control stop and go นะครับ แล้วก็ระบบเบรก พร้อมตรวจจับคนในถนนนะครับ ตัวนี้ เขาเรียกว่า ครบเลยนะครับ ตัวท็อปนะครับ ก็ต้องบอกว่าคุ้มค่ากับการรอคอยนะครับ ถ้าลูกค้าที่สนใจนะครับ ก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามบอยได้นะครับ ตัวนี้นะครับที่บอยบอกไปก็คือจะเป็นตัวท็อปจะมีสลูปด้วยนะ เมื่อกี้บอยถ่ายให้ดูแล้วแต่บอยลืมลืมอ่าลืมลืมพูดถึงนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะมีกันแข้งนะครับ กันแข้งก็อยู่ด้านล่างนะครับ จะเป็น อ่าตัวแผ่นเหล็กนะครับ อ่านี่ครับแผ่นเหล็กตรงที่บอยเคาะเนี่ยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวกันมอเตอร์นะครับ แล้วก็จะมีตัวกัน transfer อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เรียกว่าอ่า ปิดให้ครบเลย เป็นตัวท็อปสุดนะครับ ก็ใส่มาครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีเบาะหรือว่าตัวกันแข้งนะครับ ถ้าลูกค้านะครับที่สนใจนะครับ ก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามไว้ได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด หก นะครับ สาม สอง สาม สอง ห้า หนึ่ง แปด นะครับ หรือว่า แอด ไอ ดี ไลน์เข้ามาคุยกันได้นะครับ วันนี้บอยขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ